จารย์ตังครับ จารย์ตัง แม่ไปซื้อไก่มาแล้ว FC ให้ตังแม่มา ให้ซื้อไก่ให้หนู เดี๋ยวแม่ต้มให้หนูนะ ที่หนูขโมยไก่แม่ลูก FC โอนตังมาให้แม่300ซื้อไก่ให้หนู อันนี้เดี๋ยวตอนเนี้ยอันนี้แม่ซื้อมา70 บาทเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปซื้ออีกนะวันนี้แม่จะซื้อฉลองให้กินกันหมดทุกคนเลยนะรู้ไหม รู้ไหม เพราะว่าซื้อมาวันต่อวันดีกว่าซื้อมาแช่มันไม่อร่อยนะลูกเนาะ วันนี้กินถุงนี้ให้หมดนะ ให้พี่โชคด้วยนะ ให้พี่โชคด้วยให้พี่ๆด้วยนะ ให้อาจารย์ตังแล้วก็ให้ลูกศิษย์นะรู้ไหมเนี่ยไก่นะเดี๋ยวแม่ไปต้มให้ ให้อาจารย์ตังแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหมดนะกินด้วยกันนะ รู้ไหมครับ รู้ไหมอ้าวลูกศิษย์ทั้งหลายเตรียมตัว รอกินให้พุงกลางเลยนะ ซื้ออกไก่มานะอาจารย์ตังนะ เดี๋ยวได้กินกัน แม่ไปต้มก่อนนะ ลูกศิษย์เดินมาแล้ว ลูกศิษย์เดินมาแล้วหนึ่งราย ลูกศิษย์เดินมาแล้วหนึ่งรายนะ นี่รายอีกรายหนึ่งนั่งเฝ้าตรงนี้ เดี๋ยวต้มเสร็จก็คงมาทุกรายนะ ลูกศิษย์ สำนักอาจารย์ตัง มาแล้ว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 มามามา มามาเดี๋ยวแม่ฉีกให้ลูกแม่ฉีกใส่ชามให้นะลูกนะ โอ้ยอยากกินอยากกินมากอยากกินมาก อยากกินมากมากเลย อยากกินมากเลยแม่ฉีกใส่ชามให้ใส่ชามให้นะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ไม่ทันใจไม่ทันใจอ่ะดูก่อนดูก่อนอ่ะดูก่อน ดูว่าจะทำอะไรดูนะดูนะ นะ โอ้โหตังลูก มันดึงไปไม่ไหวเหรอลูกฮะมันเอาไปไม่ได้เหรอลูกเอามาทางนี้มาทางนี้ไหนลองดูซิอ่ะลองดู อ่ะดูซิจะเอาไปได้ไหม ดูซิจะเอาไปยังไงอ่ะ โอ้โหโอ้ ไก่ชิ้นใหญ่เหรอลูกมันชิ้นใหญ่มากเหรอลูกโอ้ยชิ้นใหญ่มาก อ่ะ ให้แม่ตั้งตรงนี้ให้ดิอ่ะดูซิจะทำได้ไหม อ่ะ จะเอาไปยังไง อ่ะแม่ต้ม2 ชิ้นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้มอีก โอ้โหต้มเปล่าๆนะ อ่ะกินทั้งชิ้นเลยใช่ไหมลูกอ่ะให้อาจารย์กินก่อนลูกศิษย์ลูกหาอย่าเพิ่งมา ลูกศิษย์ลูกหา อยู่ไหนกันหมดไม่มาอ่ะให้อาจารย์กินก่อน โอ้ยอร่อยมากเลยเหรอครับลูก อร่อยมาก อ่ะแม่ยังไม่ต้องฉีกหรอกอ่ะ โอ้งั้นให้อาจารย์กินก่อนนะลูกศิษย์ลูกหาทีหลังนะลูกนะ โอ้ยเอาจะข้าบไปทำไมจากตรงนั้นนะลูกฮะ อ่ะอาจารย์กินอาจารย์กินก่อน โอ้โหอร่อยมากเลยเหรอลูกไก่ลูก โอ้อกไก่อร่อยมากเลยเหรอครับ โอ้ย พื้นสะอาดอยู่วางได้ แม่ราดน้ำทุกวัน เอาน้ำมาราดทุกวันถูทุกวัน อร่อยเลยเหรอครับลูก ขอบคุณมากๆครับ ไก่ครับได้กินไก่ครับ <laughs> เอาสิเอาจะเอาไปยังไงอะเอาไปยังไงอะ ไก่ต้มแล้วครับแม่ต้ม2 ชิ้นครับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ไหนนะลูกศิษย์ลูกหา มาแล้วครับไก่มาแล้วครับลูกศิษย์ลูกหาอย่าเพิ่งกินให้อาจารย์กินก่อนเดี๋ยวแม่จะฉีกใส่ชามให้คนละชามละชามไงลูกไม่ตั้งไว้ให้ดูก่อนแล้วอาจารย์เขาขอชิมก่อนให้อาจารย์ชิมก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ให้อาหารอาจารย์มาครับ ให้ไก่ครับ <laughs> อาจารย์ได้กินไก่สมใจแล้วครับแม่ฉีกให้นะลูกนะแม่ฉีกให้อ่ะลูกอ่ะแม่ฉีกให้นะครับ อ่ะแม่ฉีกให้นะครับลูกแม่ฉีกให้นะเอาไม่เอาไม่เอาจะเอาชิ้นใหญ่เหรอลูกโอ้จะเอาชิ้นใหญ่อ่ะ อ่ะชิ้นใหญ่อ่ะ โอ้โห ลูกศิษย์ลูกหารอก่อนนะ มาเดี๋ยวแม่แบ่งให้พี่ๆเขาด้วยนะลูกนะ แบ่งให้พี่เขาก่อนนะ ดูไปก่อนดูสิทำได้ไหมจะกัดยกไปได้ไหม แม่ต้ม2 ชิ้นก่อนอีกชิ้นหนึ่งต้มพรุ่งนี้นะลูกนะเดี๋ยวต้มพรุ่งนี้อีกนะ พรุ่งนี้มีต้มอีกพรุ่งนี้เช้านะลูกนะ อร่อยมากเลยไก่เนี่ย ไก่อาจารย์ตังอร่อยมากเลยแม่ซื้อไก่มาต้มให้ อร่อยมากๆครับขอบคุณมากๆครับที่ให้ตังมาซื้อไก่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปซื้ออีกนะที่ต้มยังไม่หมดก็มี เด็กน้อยเอ้ย ไก่ต้มเปล่าๆนะคะต้มเปล่าๆไม่ได้ใส่อะไรเลย ดูสิจะคาบไปยังไงดูนะ จะคาบเดินไปไหนจะเอาไปไหน กินเป็นนะนี่เราอ่ะฮะ กินเป็นนะ ลงพื้นลูกลงพื้น เอาเข้าไปแล้วเอา ไปไหนลูกไปไหนเอามาเอามา ลูกศิษย์ไม่มีใครมากินสักคน ลูกศิษย์ไม่มาเหรอลูก ลูกศิษย์ไม่มา กินคนเดียวไป แม่ไปแบ่งลูกศิษย์